โอ้ยได้ตับดังตึงโลด
อะเด้งดึง
แน่นอนอาจจะ
เด้งดึง
เอาทีหลังครับ
อะเด้งดึงกินยังอ่ะ คายออกมา
จะกินตัวสีเด้
คายออกมา
กินกระดูกบ่ได้เลย กินหยัง กินกระดูกบ่ได้เด้บ่ย่อยเด้
ต่างป่ะ
ดื้อเด้
มันกินไม่ได้ มันจะเจ็บท้อง มานี่มานี่ ไปคุยหา
ท้องขาวท้องขาว ท้องขาว
เออมันท้องขาว เอามานี่มา
ท้องขาวมา
ลูกหลุย แม่ แล้ว
ขี่รถมาแล้วว่าบ้านกุดโง้งฝนตกว่าซั้น
ฝนอยู่นี่ก็ตกว่ะฮะ
แสดงว่ามันผ่านนี่ไปเนาะครับ
ตกบ่แห้งปานใด
แต่อยู่กุดโง้งตกหนักเลย
ตกเพราะดินบ่ไง
ดูพี่อุ๋งอิงไปแล้ว พี่อุ๋งอิงไปแล้ว เรียกพี่อุ๋งอิงแล้ว
เดี๋ยว ผมไปรับนิติครับ
มันดื้อใช่ไหมโด
ต่อกันอยู่ บ้านผือครับ
โอ้ ย กินแต่อันนี้
อำเภอรัตนบุรี เดี๋ยวมาเรื่อง
เอายาดม นอนยังด่างสำบายใจเลยว่าบักโดแหม่ มานี่มา ถ่ายคลิปหน่อยมาเร็ว
โด โด
ถ่ายคลิปสั่นหน่อยเร็ว เอาผู้อื่นเอิ่นบ่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
เขามีสัญญาใจต่อกันมานี่
โด
แปลกๆนะนี่โอ้
โด
ยอย่าติดตาม
ขี่มอไซค์บ่
เก้าหน่อยเก้าหน่อย
กินน้ำบ่
เก้าหน่อย
นี่ต้องเขา
สมาชิกใหม่ ดาราใหม่
เที่ยว
พี่ไงเรื่อง
โอ้ยจับแต่มือกับยี่หัน
พี่น้องอย่าลืมไปผ่าครับมาแรงบ้าน วัดสว่างบ้านผือ
โด
วัดสว่างบ้านผือ
ไปกินแมงทอดบ่
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
โดไปกินแมงทอดบ่ ไปกินแมงทอด
โอ้ย
ไปกินแมงทอดบ่
ว่ามัน
เออ
ไป
สตาร์ทรถบ้างอะไรแป๊บนึง แอร์เย็นไหม เออไหนไปหาหมอมาถึงนะ อาจจะไปที่หลังหรืออาจจะ บางทีก็มาบ่มาง่ายก็อาจจะ
ไปเลย เวลาไปเที่ยวกัน ไม่ได้ไปใส่ดอกไม่เห็นยังดอก
ขอบคุณพี่น้อง
โอ้ยเลยตับดังตึงโลด
ที่ตามกันเลย
เอาอันนั้นเหรอ
เลย
ลงหัวเขาโอ้ยงานเยอะหอกแดดแดดมากเนาะ
แม่ใหญ่ ได้อิหยัง
อันนี้ซื้อไปฝากเมื่อกี้อุ้ย
เลาสิเป็นลาลาติ
อันนี้ซื้อไปฝากพี่บอล มาแล้ว เห็นไหมเราซื้อให้น้องจริงๆเราไปซื้อของให้น้องจริงๆ
เท่าแน่เจ้าของซื้อชินจังอะ
รู้จักกันหนาหลัก
ใช้ข้ออ้างในการ เข้าบิวตี้
ฮะ
ฝนตกแล้วมันไม่ไง มันซุ่มเย็นดีนะ
คือ คือบอกโดครับ ลูกบอกโดเนาะ
มันก็สิคือพ่อมันตั่ว
ใช่ก็ต้องเรื่องหูแล้ว มาขี่มอเตอร์ไซค์กันค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันไหม
บ่แม่นสิเดินทางแล้วติ
เอา
เย็นดีเว้ย ฝนมัน ตกห่ำ บรรยากาศก่อนเดินทางไปที่งาน อำเภอรัตนบุรี ฝนตกเซาใหม่ใหม่ ดินชุ่มชุ่ม บ่ไงพอเม็ด อิหยัง อะไรสวย
เรามีโลอันนี้แหละ
โรหยัง
นี่เด้
ฮั้ว รีวิวหั้วเบิ่งเอา ลางห่าโฆษณาเข้า
อ่ะค่ะ
กันโจรกันภัยกันได้ แต่กันยุงไม่ได้
สมมติว่าสมมติว่าเขามาหอนเนาะ เขาก็ซองเบิงก่อน แล้วเราก็จะกดออดติ้งนอง มาส่งพัสดุค่ะ
พี่พี่พัสดุพี่ พี่พัสดุพี่พัสดุพัสดุบ้านพี่อยู่ซอยไหนพี่ โอ้ยหมา ห่วยคือถือกับหมาแต่ว่าช่วงนี้วะ จะแม่นมารุมคักบัด เออทั้งพ่อทั้งลูก
ดีเด้งดึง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 
ไปขึ้นรถ หมูเด้ง หมาเด้ง <laughs> หมาเด้ง เปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อหมาเด้ง
บ๊ายบาย ไปด้วยไหม
ก็สิเอารถไปตั่ว มันสิมีหม้องนั่งติ
น้ำที่เพียวว่าแบบ ไปได้สิ ขี่รถนั่งกลไปว่าจะ ไกลอยู่เด้อพ่อเอกว่ะ
ระหว่างรอเพิ่นเดินทางก็ตั้งชื่อหมาไปพลางพลางก่อน สิชื่อดอลลาร์หรือสิชื่อหมาเด้ง <laughs> หมูเด้ง หมูเด้งเขามีฮิปโปไปแล้วเราก็หมาเด้ง
กัดกัดโอ้ยขาดหมดแล้วส่ง นี่ว่ากัดคนก่อนดูแลลงน้ำดีเลย